ซึ่งเป็นความเชื่อนะที่บอกต่อกันมามั่ง หลายคนก็มีความเชื่อนะบางคนก็จะถูกมองถูกโจมตีในยุคปัจจุบันว่าเป็นความเชื่อที่งมงาย คนโบราณเขาก็บอกว่าถ้าไปเผาผีในวันศุกร์ เปรียบเสมือน จะนำความสุขไปด้วย รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงโหราศาสตร์น่ารู้ครับ
ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องศาสตร์ความเชื่อต่างๆนะครับที่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลามีอะไรก็จะถามกันเข้ามานะหลากหลายรูปแบบเลยซึ่งเป็นความเชื่อนะที่บอกต่อกันมามั่งเล่าต่อกันมามั่งพ่อแม่สอนกันมาบ้าง
ครับ
นะหลายคนก็มีความเชื่อนะบางคนก็จะถูกมองถูกโจมตีในยุคปัจจุบันว่าเป็นความเชื่อที่งมงาย อย่างเงี้ยนะขนาดการจุดธูปเนี่ยยังถูกว่าว่างมงายเลยนะ
อือฮึ จุดทำไมเนาะ
ไปจุดธูปไปไหว้พระอย่างงี้ก็บอกไหว้พระอิฐพระปูน อย่างเงี้ยนะมันก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ที่เขาไม่มีความเชื่อเห็นไหมแต่คนโบราณก็มีความเชื่อ นะพอมีความเชื่อบางคนนะ ออกรถ ต้องเอาดอกไม้ไปแปะผูกไว้ที่รถบอกมีแม่ย่านางรถอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้
ค่ะ
บางคนก็บอกไม่ใช่อะไรเงี้ยนะหรือบางคนเอาเท้าเหยียบรถ ก็บอกเฮ้ยอีกคนหนึ่งห้ามอีกคนหนึ่งก็มันไม่ใช่ไอ้นี่มันเหล็กมันเป็นรถเหล็กมาไปซื้อมาบางคนก็บอกไม่ได้มันมีแม่ย่านางอะไรอย่างเงี้ยนะความเชื่อหลากหลายกันมากเลยวันนี้ก็เลยจะคัดบางส่วนนะครับที่น่าสนใจในเชิงโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังนะเช่น คำว่าห้ามเผาผีวันศุกร์เคยได้ยินไหม
ทำไมต้องเผาห้ามเผาวันศุกร์
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม ทำไมต้องห้ามเผาผีวันศุกร์ อันเนี้ยมันก็เป็นคำพ้องเสียงธรรมดาเลยวันศุกร์ มันไปพ้องเสียงกับว่าสุขสุขมันเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะแต่มันเป็นคำพ้องเสียง วันศุกร์มันเป็นสอสาราสระอุกอไก่ใช่ไหมเราเรือกรันใช่ไหมแต่ความสุขมันสอเสือสระอุขอไข่ใช่ไหมเนี่ยความสุขแต่มันไปพ้องเสียงคนโบราณเขาก็บอกว่าถ้าไปเผาผีในวันศุกร์
ครับ
เปรียบเสมือน จะนำความสุขไปด้วย เนี่ยเขาก็เลยห้ามกันเนี่ยอันนี้คนโบราณเลย
ก็คือ เผาความสุขเราไป
เผาความสุขไปด้วยเห็นไหมแต่มันเป็นคำพ้องเสียงนะอันนี้
อือฮึ
เราก็มาพูดกันให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้เพราะเพื่ออะไรใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อจะได้ไม่ต้องเชื่อไงโอเคไหมไม่งั้นมันบางที มันเป็นความเชื่ออยู่ในใจอ่ะบางคนก็สับสนเรื่องแม่ย่านางรถนี่มีคนมาถามผมหลายคนแล้ว
ครับ
นะเพราะเพิ่งมีข่าวคนไปเหยียบรถกันอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางทีพระอิฐพระปูนบ้างบอกไปไหว้ทำไมไปไหว้ปูนอะไรเงี้ยทำอะไรกันอะไรเงี้ยเห็นไหมนั่นคือคำว่าความเชื่อ
อือฮึ
แต่คือในหลักความเชื่ออย่างในคลิปนี้นะครับผมก็จะเสริมให้เลย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเราก็ต้องยึดคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าพวกเราเป็นชาวพุทธนะ หลักกาลามสูตรพระเจ้าก็บอกแล้วว่า เราถ้าอย่าให้เชื่อนะแต่เราต้องไปพิสูจน์ก่อน พิสูจน์ว่าสิ่งใดเป็นกุศล จึงเชื่อได้ สิ่งใดที่ไม่เป็นกุศลก็ไม่ต้องเชื่ออย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าเราทำความเข้าใจนะ ทำความเข้าใจเราจะได้ ยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะอันที่สอง ห้ามโกนจุกวันอังคาร เป็นไงเคยได้ยินไหม
อือฮึ
โกนจุก
โกนจุกนี่คือจุกยังไงครับอาจารย์
จุกอะคนสมัยก่อนเขาไว้จุกไง
ไว้จุกข้างหลังอย่างเงี้ยเหรอครับ
เด็กเด็กสมัยก่อนเขาต้องมีจุกมีอะไรเงี้ยนะต้องโกนต้องมีเสร็จแล้วพอถึงอายุอะไรเขาก็ต้องโกนจุกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโตขึ้นแล้วก็โกน
อืม
คือคนโบราณก็เขาบอกว่า มันเป็นวันแรงวันอังคารนี่ก็ถือว่าเป็นวันแรงวันอังคารก็คือดาวประจำตัวเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเป็นดาว เป็นดาวพระอังคารเนี่ยก็มีปรัชญาทางโหราศาสตร์นะเขาเรียกว่าเป็นนักรบ นะอย่างเงี้ยเป็นนักรบเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามนะถ้าไปโกนจุกในวันอังคารเนี่ย มันเป็นวันแรงเป็นวันออกรบเป็นวันฆ่ากัน มันจะไม่มงคล
อือฮึ
อะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาพูดกันมาหรืออย่างพี่มนต์บอกว่าวันอังคารไม่ใช่เหรอคะที่ห้ามเผาศพเอานี่ไงมันเป็นความเชื่อกันเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยก็คือแล้วแต่ความเชื่อถ้ายึดอย่างนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
วันอังคารเป็นวันแรงเอาไว้ออกรบเอาไว้ฆ่ากัน <laughs> อะไรเงี้ยนะ
ครับ
นี่ก็เป็นแล้วแต่ศาสตร์แล้วแต่ตำรานะ บางคนบอกว่าอย่างเงี้ย ห้ามแต่งงานในวันพุธ
อืม
ทำไมอะคะอาจารย์
แต่อาจารย์เคยได้ยินอีกวันพุธเนี่ยหูหัวกุดท้ายเน่า
อันนี้เป็นความเชื่อ
อะไรเงี้ยห้ามตัดผมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อโบราณเขาบอกว่าวันพุธดาวประจำตัวคือดาวพระพุธก็คือเลข4ดาวพระพุธเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่า
อ๋อ
มันจะมีให้สองอย่างนะ ถ้าคุณสมบัติทางบวกก็เรียกว่าเป็นนักเจรจา นะนักเจรจาต่อรองเป็นการพูดคุยการค้าเป็นเรียกว่ามีลูกล่อลูกชนในการพูดนี่คือคุณสมบัติด้านบวก แต่ถ้าเป็นคุณสมบัติด้านลบในการพูดคืออะไร ก็พูดหลอกลวงพูดปิ้นป้อนเห็นไหมเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปแต่งงานในวันพุธเพราะมันจะทำให้โลเลเปลี่ยนใจง่ายนู่นนี่นั่นเพราะ
อืม
คุณสมบัติด้านลบของดาวพระพุธเนี่ย มันทำให้เกิดโลเลได้หรือพูดด้วยการหลอกลวงหรือพูดด้วยทำให้เกิดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะทำให้ ชีวิตแต่งงานมันสั่นคลอนได้อะไรอย่างเงี้ยนี่
ครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
นะพี่มนต์ก็จะบอกวันพุธห้ามตัดผมอีกอะไรเงี้ยนะ มันก็แล้วแต่ว่าเราถือเคล็ดอะไรนะแต่สมมติอย่างที่บอกว่าอันนี้เราพูดตั้งแต่ต้นเทปว่ามันคือความเชื่อโอเคไหมใครจะเชื่อก็เชื่อได้หมดเลยมันไม่ผิดนะมันไม่ผิดเราจะยึดหลักไหนเราจะเชื่อหลักไหนเอาได้หมดเลยเพียงแต่ว่าผมเสริมเข้าไปว่า ในสิ่งที่พระเจ้าสอนน่ะก็คือ ถ้าอะไรเป็นกุศล เราก็ทำไปเลย อะไรไม่เป็นกุศลก็อย่าทำเพราะบางคนยุคปัจจุบันบางทีเขายึดฤกษ์สะดวกไงแต่วันนี้เขาแต่งงานวันพุธเขาได้ฤกษ์วันพุธอะไรเงี้ยแต่พ่อแม่เป็นคนโบราณไง50 อัพ 60 อัพก็บอกว่าไม่ได้วันพุธไม่ดีแต่ลูกไปดูฤกษ์มาแล้วสมมติดูฤกษ์มันได้วันพุธอะไรเงี้ยแต่คนโบราณก็จะบอกว่าไม่ดีอะไรเงี้ยมันอาจจะขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกันนะ ห้ามดิถีสงฆ์14 14ก็คือ ทำไมต้องเป็น14
คือยังไงครับอาจารย์
เคยได้ยินไหม14ดิถีสงฆ์อาจารย์เคยได้ยินเลยเพราะว่า คือ ก่อนวัน15ค่ำไม่ว่าขึ้นหรือแรมเนี่ยเห็นไหม พระสงฆ์เนี่ยท่านจะต้องเป็นวันโกน นะถูกไหมก่อนวันพระก็เป็นวันโกน พระสงฆ์เขาทำสิ่งมงคล อย่างนี้นะแล้วเราไปให้พระสงฆ์ไปทำนู่นไปรับงานโน่นนี่นั่น ทำให้ท่านเสียเวลาไม่ได้ไป โกนผมอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความเชื่อแต่โบราณว่า ห้ามนะห้ามทำแบบนี้
อือฮึ
ห้ามทำแบบนี้โอเคไหม นะหรืออย่างที่พี่กิตาบอกวันพุธห้ามตัดผมเพราะร้านปิดครับ <laughs> หรือสถานที่หลายสถานที่นะเขาปิดวันพุธนะเขาให้พนักงานหยุดวันพุธด้วยท่านยึดหลักโหราศาสตร์ก็อาจจะวันพุธเนี่ยมัน คุณสมบัติด้านลบของดาวพระพุธอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า มันโดนหลอกได้ในวันพุธหลอกลวงกันในวันพุธพูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเหตุที่เขาไม่ทำกัน และก็ยังมีอีกอันหนึ่งอีกนะ เผาผี15เมื่อกี้ดีทีส่งอะไรเผาผี15ก็ห้ามอีกนะวันศุกร์ก็ห้ามเพราะจะเอาศุกร์ไปนะ15นี่ก็คือ15ค่ำอย่างเงี้ยนะค่ำคือเขาเรียกว่าเป็นวันพระที่พระสงฆ์จะต้องสวดปาติโมกข์
อือฮึ
แล้วเราต้องไปทำให้พระสงฆ์เนี่ยต้องมานั่งสวดศพ อย่างเงี้ยก็ไม่ควรทำในวันที่ตรงกันฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของโหราศาสตร์สมมติถ้าโหราจารย์นะเวลาคนมาดูฤกษ์
เป็นวันที่ตรงกันพอดี
ถ้าเป็นพระมาดูถามฤกษ์นู่นนี่ก็ต้องปรับวันให้มันถูกต้องหรือคนเนี่ยจะออกรถอย่างวันนี้ก็มีฤกษ์ออกรถนะอาจารย์ก็ไปดูฤกษ์ออกรถไปดูฤกษ์ขึ้นบ้านอะไรมันก็ต้องเนี่ยต้องเอาหลักโบราณมาเสริม ถูกไหมเอาหลักโบราณมาเสริมเอาอะไรมาปรับเปลี่ยนให้ มันยึดถือเพราะบางทีบางคนเนี่ยเขามีความเชื่อมาแต่โบราณของตนเอง
อืม
ครับ
นะพอมาอยู่ในยุคปัจจุบันความเชื่อนั้นก็ยังคงอยู่นะ อีกอันหนึ่งห้ามสมรส7 7นี่เขาเรียกว่า คือเลข7เนี่ยบางคนบอกโอ้โหมันไม่ดีเลยอะนะ เลข7เลข7ทางโหราศาสตร์เป็นไงดาวพระเสาร์
ค่ะ
อือฮึ
ดาวพระเสาร์เป็นแบบยังไงดาวพระเสาร์จำได้ไหมถ้าเป็นดาวพระอาทิตย์คู่ธาตุไฟพระอาทิตย์เขาเป็นเปลวไฟลุกโชติช่วงชัชวาล แต่ดาวพระเสาร์ก็จะเป็นไฟครุกรุ่นอยู่ในจิตใจ
ครับ
อย่างเงี้ยฉะนั้นเลข7เนี่ย โทษทุกข์ให้ทายเสาเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นใครเจอเลข7เข้าไปนี่เขาก็โอ้โห หลีกเลี่ยงนะคนโบราณเขาก็หลีกเลี่ยงเขาบอกว่า ยิ่งโดยเฉพาะนะ วันศุกร์ขึ้น7ค่ำหรืออย่างเงี้ยนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลข7นะแรม7ค่ำขึ้น7ค่ำวันศุกร์เขาถือว่าย่ำแย่มากเลยคนโบราณก็จะห้ามกันเลยนี่เป็นความเชื่อที่ห้ามเลยเพราะว่าในทางโหราศาสตร์เองก็จะมีบทกลอนเขาบอกว่าศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์โอ้โหมันจะร้อนนิรันดร์เลยนะ
อือฮึ
เนี่ยศุกร์7เนี่ยฉะนั้นเลข7กับวันศุกร์เนี่ย มันก็จะเป็นสภาวะกดดันไงนะยิ่งถ้าเป็นดาวจรมาเจอกันนะ เลข7กับเลข6มาเจอกันอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ถือว่าไม่ดีนะจะเกิดสภาวะกดดันทั้งความรักกดดันทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือคำว่าเลข7แล้วก็จะมีคำว่าดิถีเลียงหมอนอีกนะเขา เขาจะถือกันมากเลยว่าอันตรายถ้ายิ่งคนจะมาแต่งงานกันแล้วไปเจอเลข7เข้าไปอย่างนี้นะเขาจะหลีกเลี่ยงหมดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อในวันต่างๆซึ่งอันนี้ก็เอามาเสริมนะให้ความรู้เผื่อใครอยากจะทำอะไรนะหรือใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ตามสะดวกเลยเพราะว่า คืออันนี้ก็เป็นโหราศาสตร์น่ารู้อาจารย์ก็มีอะไรก็เอามาถ่ายทอด
อืม
นะเผื่อเอาไว้ใช้ถ้าใครจะยึดไปด้วยมันก็ดีไงแต่ตัวเองนะมันก็จะถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ไปด้วยถูกต้องกับการดำเนินชีวิตไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าให้เป็นความรู้นะครับแล้ววันนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์และรายการเรา
ค่ะ
นะลิคุคอสเมติก
อ่า
อ่า
นี่ใช้ดีมากเลย
อันนี้
ครับ
เรียกว่าเป็นครีมน้ำนมนะ ปรับหน้าเด้งผิวพรรณผ่องใสใครอยากหน้าเด้งเหมือนอาจารย์นะ
ค่ะ
ดูใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ลิคุคอสเมติกไว้ท
ครับ
อืม่
านซื้อไปใช้กันได้
ค่ะ
มีเซ็ตน้ำนมเซ็ตรักษาสิวเซ็ตอะไรโอ้มีหลากหลายรูปแบบนะ
มีหลากหลายเซตเลย
รับรอง
ดี
มีปัญหาทุกแบบจบที่นี่เลยค่ะ
มากๆ ต้องลองใช้ ต้องลองใช้ดูนะมีคอลลาเจนด้วยใครปวดข้อปวดเข่าท่านซื้อไปกินได้นะอันนี้
อืม
ค่ะสำหรับท่านเพิ่งเข้ามารับชมช่องรายการของเรานะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแล้วก็คลิปใหม่ๆของเราด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมี2ช่องทางนะครับก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะฮะอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ความรู้มนต์วิธีมนต์คาถาแล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
ถ้าอยากพูดคุยกับผมนะครับจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เป็นกลุ่ม Open Chat ให้ท่านกดที่ลิงก์เข้ามาคุยกันได้เลยนะยกเว้นเรื่องเดียวคือถามดวงนะถามดวงท่านต้องไปจองคิวที่ Line @opendao นะ ผมจะไม่ได้คุยเรื่องดวงไม่ได้ดูดวงให้นะแต่ว่าจะให้ความรู้เรื่องอื่นๆเรื่องธรรมะปฏิบัติเรื่องอะไรท่านคุยกันได้หมดนะครับแล้วก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งนะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับธรรมะ โครงการทำบุญต่างๆโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับบทสวดมนต์นะครับพิธีกรรมต่างๆจะอยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดปุ่มติดตามให้เป็นติดตามแล้วด้วยกดกระดิ่งกันไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ